ไป ซ่อมแซมบ้านให้ตากับยายค่ะ เพราะว่าแบบเวลาฝนตกแล้วมันสาดเข้าไปเดี๋ยวเปียกอยู่ไม่ได้ค่ะ แก่แล้วสงสาร
อังกอร์เนี่ยอยากได้ทั้งซ่อมบ้านด้วยแล้วก็อยากได้ทุนการศึกษาก็คือเพื่อตัวเองแล้วก็เห็นบอกว่าจะเอาให้น้อง
ใช่ค่ะ
จะส่งน้องเหรอลูก
ค่ะ หนูก็แบบอยากให้น้องแบบ ได้ดีที่สุดค่ะ เท่าที่แบบจะทำได้เลยค่ะ
วันนี้เธอจะรักษาแชมป์และได้เข้าไปสะสมเงินเพิ่มจากต้นสอยดาวเพื่อซ่อมแซมบ้านให้กับตายายได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับบทเพลงนี้ครับต้องฮักให้สุดใจ
ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึงเห็นเด็กกะโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่า แต่อายหูบ่ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่ารัก แต่แห้งอกหักบ่มี เส้นทางบ่สวยโรยด้วยความท้อปัญหาคอยเอาปืนจ่อ ทุกข้อหมดทางหลบหลี บ่ยานบ่ฮักแต่ยานบ่ทนน้องจนนะพี่ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ก็คือต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยย่านแต่อายสิปล่อยมือเพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา ย่านเจ็บอีกคนย่านโดนอีกครั้งมีคนเคยเข้ามาบ้างเคียงข้างบ่นานก็ ลา หัวใจดวงนี้ถ้าเจ็บอีกที ก็คงไร้ค่า ฝากอายทบทวนหน่อยนะ อย่ามาเพื่อจะปล่อยมือต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยย่านแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจน คนธรรมดา ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยย่านแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจน จึงอยากได้คนจริงใจ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับมาฟังนักร้องนำโชคกันบ้างเชิญครับ
นักร้องแบบนี้เขาเรียกว่าเสียงเหมือนเครื่องดนตรี
นั่นเครื่องดนตรีประเภทไหน
เสียงอีสานอีสานม้วนๆก็คือจะออกเหมือนเสียงโหวตอะไรแบบนี้ คือมันจะมีความก้องกันกังวานแล้วก็จะมีความ ออกแหบนิดๆมี texture
นั่น texture แปลว่าอะไร
แปลไม่ถูกเหมือนกัน
มึงกล้าถามฝรั่ง
<laughs> คือมันมีอะไรอ่ะมันมีอะไรเยอะก็คิดว่าผมคงไม่ได้คอมเมนต์ในเรื่องของการร้องเพลงหรอกเพราะว่าถือว่าเก่งแล้ว แต่ว่าอยากจะให้มีซีนแบบไอตอนเต้นตอนเซิ้งเข้ามาผสมกับเพลงมากขึ้นนิดหน่อย ให้มีลีลาอีกนิดนึง มันจะแบบสมบูรณ์มากเลยฮะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เชิญอาจารย์แม่ฮะ
กับเพลงนี้ถือว่าทำได้ดีลูกสมบูรณ์แบบ แต่อังกอร์ก็ต้องตั้งการ์ดให้สูงไว้นะลูกนะเรามีโอกาสเป็นแชมป์ก็อยากให้รักษาแชมป์ให้นานที่สุด ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญพี่ไฮายครับ
รีแลกซ์ขึ้นดีขึ้นถ้าฟังเสียงอะก็คือแบบเพราะมากด้วยความที่เราเป็นคนเสียงเพราะอยู่แล้วยิ่งร้องเพลงป๊อปปี้เพลงนี้ คือหนูต้องใส่ความมั่นใจอย่างเงี้ยก็ต้องเติมอะยังไม่พอนะลูกนะคือเวลาหนูอยากจะมองหน้าพี่ฮายอยากจะส่งมาให้ถึงส่งมาเลยลูก ไม่ต้องหลบไม่ต้องแบบปึ๊บหลบ มันรับไม่ได้มันส่งมาไม่ถึง นี่หนูไม่ยอมส่งให้ใครเลยหนูเหลือบมองนิดนึงหนูก็ไปละคือเราก็เลยไม่รู้ว่า หนูกังวลอะไรอยู่เขาเรียกว่าไม่มี texture
แปลว่าอะไร texture
แบ่งด้วยนะ
โอเค
แบ่งมาด้วยนะขอค่าลิขสิทธิ์ด้วย
โถฝรั่งคิดค่าลิขสิทธิ์
เนี่ยพี่ลิง
มึงเอาเพลงคนไทยไปร้องกูยังไม่คิดสักบาท
นะลูกนะปลดปล่อยลูกถ้าอยากขี้ก็ขี้ให้สุด เกือบจะดีแล้วแต่ก็ต้องจบแบบนี้โอเคลูก
ขอบคุณครับ เชิญพิธาโบฟ้าครับ
อยากจะบอกนิดเดียวเรื่องของการเกร็งปากเท่านั้นเอง ปล่อยมันให้สบายๆแล้วเวลาถ้าเราไปเกร็งมันมากแล้วเนี่ยแทนที่มันจะได้ชัดมันกลับกลายเป็นไม่ชัดเช่นคำว่าลา พอเราไม่ลาเนี่ย มันลาลา กับลา ลา เห็นไหม นะคะไปร้องดูที่หน้ากระจก ฝึกตรงเนี้ยว่าเราได้ ใช้ปากในการร้อง ขนาดไหนซึ่งมันจะช่วยให้คำมันชัดขึ้นแล้วก็จะสว่างขึ้นเวลาที่คนฟังนะลูกนะให้โชคดีลูก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็มีบาดแผลอีกแล้วครับถึงแม้ลูกรายละเอียดของเพลงจะทำได้ดีแต่การสื่ออารมณ์เพลงในวันนี้ยังทำได้ไม่ดีนักครับก็ต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าเธอจะได้เข้าไป featuring กับนักร้องนำโชคหรือไม่ซึ่งขึ้นอยู่กับคนมีฝันคนใหม่คนนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้อมมาจากจังหวัด
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรี
ครับ
วันนี้ฝันของต้อมคืออะไร
อยากได้เงินมาซ่อมแซมบ้านให้แม่ด้วย
คือบ้านเนี่ยมันอยู่ไม่ได้แม่บ่นตลอดว่า
บ่นกลัวจะพังไม่รู้จะพังวันไหนครับพอมีลมแรงๆมีพายุปลวกมันกินหมดเลยครับมันขึ้นก็ต้องขึ้นนอนก็ต้องค่อยๆขึ้นครับ มันพังมากเลยจะพังไม่รู้มันจะหักเมื่อไหร่ครับ
บ้านของต้อม บอกเลยว่าทรุดโทรมเป็นอย่างมากครับวันนี้เขาจึงอยากสานฝันซ่อมแซมบ้านเพื่ออยากให้พ่อกับแม่ได้อยู่ดีๆเพราะตอนนี้พ่อกับแม่ของเขาก็ป่วยอยู่ด้วยครับ
เขาก็เป็นโรคไอแบบ ปอดอย่างเงี้ยครับ
เป็นไอเป็นหอบ
เป็นหอบ
แล้วแม่เป็นอะไร
แม่โรคหัวใจเพิ่งผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่ว
พามาเนี่ย
เพิ่งพาเลย
จ้ะ
อ๋อเพิ่งผ่าลิ้น
ผ่าได้
ผ่าลิ้นหัวใจมา
ตั้งได้ปีเดียว
ก็คือผ่าลิ้นหัวใจ
ครับผม
แล้วตอนนั้นกลัวไหมกลัวแม่จะเป็นอะไรไหมต้อม
กลัวครับตอนนั้นแม่เข้าห้องผ่าตัดกลัวตอนที่เขาลากเข้าห้องผ่าตัดกลัวไม่รู้ว่าผ่าตัดจะเป็นยังไงมั่งครับ ครึ่งวันได้พอแม่จะออกมาจากห้องผ่าตัด มันเป็นตู้แบ่งปัน
ฉะนั้นวันนี้มันเป็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับพี่ต้อมและครอบครัวจริงๆเขามีอาชีพแต่โควิดทำให้เขาไร้อาชีพเพราะที่ตลาดที่เขาอยู่และใช้ชีวิต มีคนติดเชื้อโควิด -19 ฉะนั้นจึงถูกสั่งปิดตลาดช่วงนั้นปิดเลย
ปิดตลาดเพื่อต้องล้างตลาด
วันวินาทีนั้นที่พอเขาปิดตลาดรายได้มันไม่มีเลย
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
กินกันยังไง
ก็อาศัยคนเขามาแจกถุงยังชีพอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ มีเหลือเงินที่เก็บไว้มั่งนิดหน่อย เหลือจากการค้าขายครับก็มากินมาใช้ พอสักพักมันก็หมดแล้วก็นี่ก็ อดกัน <laughs> ทั้งครอบครัว
มีสมมติว่าบางวันมีไม่ได้กินกันมีไหม
ก็บางทีวันก็ต้องอดไปรอถึงมื้อเย็นครับ
แล้วที่ได้กินก็คือ อาหารกระป๋อง
อืม
ใช่ครับสมัยเป็นมาม่า
ปลากระป๋องมาม่าก็เอามาแบ่งกันเป็นกับข้าว
บอก นั่นนะครับที่เขาแจก
เห็นบอกว่ารอดตู้ปันีสุข
ม รัฐเขาให้มีตู้ปันสุขมาตั้งอยู่ที่หน้าอำเภอครับจะซื้อ
มันรู้สึก ท้อแท้ใจไหมพี่ต้อม
ครับมันก็ แต่นี้เราก็อดทนครับเพื่อเราจะรอวันที่มันโควิดมันหายกลับมาแล้วเราก็จะกลับไปขายของเหมือนเดิมครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ย ขายอะไร
ขาย ขนมข้าวเหนียวปิ้งครับไส้เผือกครับไส้กล้วย
ไส้เผือกไส้กล้วย
ขนมใส่ไส้ขนมไทยๆทำมาจากใบตองครับสูตรของคุณแม่ครับ
สูตรของแม่มีใส่ไส้
ดูดิ
ขนมใส่ไส้ครับ
น่ากินเชียว
แล้วก็ใส่ตะกร้านี่แบกขายตามในตลาดครับ พี่สาวปิ้งที่ร้านแล้วก็ใส่ตะกร้าแล้วก็ไปแบกขาย
อ๋อ ก็คือพี่สาวปิ้งแล้วก็
ผมก็ไปแบกขายข้างในด้วย
ต้อมแบกขาย
ครับผม
ไปตามตลาดแล้วก็แม่อยู่ที่บ้าน
ครับ ครับผม
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คุณต่อสู้ไม่ยอมแพ้ในชีวิต
เพราะแม่ครับเพราะมีแม่อยู่แล้วก็รักแม่มากครับเลยต้องสู้เพื่อแม่ครับ
คุณรักแม่มาก
รักครับ
เพราะอะไรคุณถึงรักแม่มากขนาดนี้
เพราะแก เห็นแกทำมาตั้งแต่ สาวๆแล้วแกเหนื่อยมามากครับ เราโตมาเราก็ต้องช่วยเหลือทำอะไรเราต้องทำอะไรให้ได้แบบให้แกสบายให้ได้ครับ เลยไม่อยากให้แกเหนื่อยอีกแล้วครับเราเป็นลูกเราโตมาเราก็ต้องทำเพื่อแกให้ได้ครับ
แม่ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้ไหม
ภูมิมากเลยแหละภูมิ หลักของมาก
เขาดีกับแม่ไง
จ้ะ ทำทุกอย่าง
พูดแล้วมันตื้นตันนะแม่เนาะ ความรักจะเยียวยาทุกอย่างแล้ววันนี้เขาก็มาด้วยความรักเขามาเพื่อฝันและแรงบันดาลใจเพราะในฝันและแรงบันดาลใจของเขาเขาต้องการให้ผู้หญิงคนนี้ นอนที่ดีๆสักครั้งในชีวิต นี่คือฝันของต้อม
ครับผม
เป็นกำลังใจนะต้อมนะ
ครับผม
เพลงที่ต้อมอยากจะร้องคือเพลง
ที่พึ่งคนไกลครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งสุดท้าย ในยามที่คนอยู่ไกลไม่มี ข่าวคราว
บทเพลงที่พึ่งคนไกลจะเป็นใบเบิกทางให้เขาได้ไปสะสมเงินจากต้นสอยดาวเพื่อซ่อมแซมบ้านให้กับพ่อแม่ได้หรือไม่ช่วงหน้าเรากลับมาฟังเขาร้องแบบเต็มๆพร้อมกับให้กำลังใจเขากันครับ และพบกับการ featuring ของฝรั่งหัวใจไทยอย่างคุณโจนัทที่นำบทเพลงยาใจคนจนมาโชว์ให้พวกเราได้ดูกันครับ
ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้งไม่เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้อง
พี่โจนัทเลือกหมายเลขอะไรครับ
ให้ผมเลือกเหรอ งั้นผมเลือก7
ฝรั่ง
แสดง
หาวิธี
กวนคนไทย
ไม่เขาไม่ได้กวนแสดงว่าเขาจะเลือกหมายเลข6แล้วก็เลข1
รวมกันเป็น 7มีผัวฝรั่งเลยเข้าใจ
อ่าฮะ
นี่
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วนำโชคหรือเปล่านำโชคมา
สุดท้ายนะครับ มาดูนะครับนักร้องนำโชค
เลือก
10,000
10,000
เบิร์ด